สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมน็อตเคนนะ และนี่คือ The Sims สี่ นะครับ เอาละตอนนี้เราอยู่ในอาชีพนักกีฬานะ เดินทางมาถึงขั้นที่สองนะครับ เอามาเริ่มด้วยข้อมูลหน้าต่างการทำงานกันนะ ตอนนี้ทั้งสองคนนะครับได้อยู่ในตำแหน่งผู้ดูแล ห้องล็อกเกอร์นะ ได้ค่าแรง ยี่สิบ ซิมูต่อชั่วโมงนะครับ ทำงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ รอประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางนะทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือทักษะแรกนะครับ ทักษะไหวพริบนะครับ ระดับที่สองนะ ก็วิธีการฝึกทักษะไหวพริบก็ไปที่กระจกนะครับ แล้วก็กดที่ฝึกพูดได้เลยนะ จะเป็นไอคอนรูปแว่นนะ ส่วนทักษะที่สองก็คือการออกกำลังกายนะครับ ระดับที่สองนะ ก็กดที่ตัวซิมของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็เอาคำสั่งวิ่งเหยาะนะ ซิมก็จะวิ่งรอบบริเวณบ้านนะ ในการเป็นการออกกำลังกายนะ หรือไม่ก็ไปที่เครื่องออกกำลังกายสักหนึ่งชิ้น แล้วก็เล่นได้เลยครับ อย่างเช่นกระสอบทรายนี่ก็ชกได้เลยนะ อ่ะส่วนงานประจำวันนะครับ ก็คือการออกกำลังกายนะ เพราะอยู่ในงานอาชีพนักกีฬานะ เอาละ เดี๋ยวผมจะ ให้ซิม ตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากการทำงานนะ เดี๋ยวผมจะให้ซิมคนหนึงไปรีโหลดก่อนแล้วกัน คนหนึงทานอาหารอีกคนหนึงก็ไป อ่ะซ้อมชกรอแล้วกัน อ่ะเพื่อทำงานประจำวันนะครับ เพราะเรามีกระสอบทรายเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไร แบ่งกันใช้ได้นะ ไม่มีปัญหา เอามาถึงก็ชักโครกพังเลย เดี๋ยวให้แมรี่หวดก่อนเลยแล้วกัน โอเค จัดไปครับ แมรี่เสร็จแล้วก็มาซ่อมห้องน้ำซะ จะได้ใช้นะครับ โอเค ซิลเวอร์ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เก็บกวาดซะ ก็มานั่งเล่นคอมรอนะครับ โอเค แมรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แมรี่ อ่ะ หยิบอาหารมากินซะ อ่ะ ซิลเวอร์มาชกต่อเลยนะครับ เปลี่ยนกันนะ ตอนนี้ซิลเวอร์สังเกตดูผอมลงหุ่นเพรียวแล้วนะครับ เพราะ ออกกำลังหนักหน่วงนะครับ <laughs> ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม วันเองนะลดหุ่น อ่ะ เดี๋ยวแมรี่ก็ผอมตามไม่ต้องห่วง โอเค เก็บกวาดซะ อ่ะ เดี๋ยวมานั่งพักก่อนนะครับซิลเวอร์ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวให้แมรี่ เปลี่ยนกันให้แมรี่ออกกำลังบ้างนะครับ มา โอเค ทำให้เสร็จนะครับ แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองไม่ยาก โอเคเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับแมรี่ถึงขั้นที่สามเลยนะ อ่ะมานั่งพักก่อน อ่ะต่อไปซิลเวอร์นะครับ ผมให้ซิลเวอร์อาบน้ำหน่อยดีกว่า เพิ่มความคล่องแคล่ว ก็จะได้อารมณ์กระฉับกระเฉงนะครับอ๋อตอนนี้มีสมาธิสูงมากเลย อ้าว มีเสน่ห์ซะด้วย มา เป็นหนุ่มหล่อแล้ว เสน่ห์เกินห้ามใจ <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับว่าต้องใช้กี่วันนะแต่ผมคิดว่า ขั้นแรกๆก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินสองวันนะครับ ในการเล่นขั้นนะ อ่ะ อ่ะตอนนี้กระฉับกระเฉงสุดๆนะครับ จะช่วยเพิ่มหลอดให้ เร็วขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวผมจะนอนประมาณ อ่าเที่ยงคืนแล้วกันนะ โอเค เก้าชั่วโมงในการก่อนการทำงานนะครับน่าจะพอดีนะ โอเคตอนนี้งานประจำวันเสร็จสมบูรณ์ทั้งสองคนนะครับ โอเคเที่ยงคืนแล้วไปพักผ่อนได้ ไป พักผ่อนไปทำงานวันแรกกัน วันนี้ก็ราบรื่นนะครับ โอเคตื่นแต่ตีสี่นะซิลเวอร์ตื่นก่อนอ่ะอาบน้ำ เข้าห้องน้ำดีหลอดซะ อ่ะแมรี่ตื่นแล้วทานอาหารรอ โอเค อ่ะแมรี่ก็ อาบน้ำซะซิลเวอร์เก็บกวาด แล้วก็มาชกมวยรอก็ได้นะตื่นก่อนทั้งสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าแต่แมรี่ก็รีหลอดให้ครบนะครับเหลือหลอดเข้าห้องน้ำนะ อ่ะมานั่งเล่นคอมรอนะครับตื่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะนอนสักตีหนึ่งก็น่าจะกำลังพอดี โอเคครับสามชั่วโมงการทำงานนะครับ รอไปทำงานกันนะ นะเดี๋ยวผมจะให้ซิลเวอร์ ออกกำลังกายนำไปก่อนนะ ไป เต็มก่อนคนนึงจะได้ ไม่แย่งเครื่องกันเนาะ <laughs> เวลา ถึงขั้นที่ต้องใช้ ทักษะสูงๆนะครับโอเคหนึ่งชั่วโมงการทำงานนะครับ เดี๋ยวเตรียมไปทำงานวันแรกกัน โอเควันนี้เป็นวันพุธนะครับ อ่ะไปทำงานได้ไป let's go อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งให้คนหนึ่งมาชกอีกคนหนึ่งก็ เข้าห้องน้ำแล้วก็ ทำอาหารนะ โอเค โอเคมาดูหลอดประสิทธิภาพกันครับ ตอนนี้ถึงคำว่าดีนะ โอเคไปแต่คำว่าดีเยี่ยมนะครับซิลเวอร์ด้วยนะ ทั้งแมรี่นะสองคนโอเคครับ นี่แค่ วันแรกก็ถึงดีเยี่ยมแล้ว วันที่สองก็น่าจะเลื่อนขั้นนะครับ อ่ะ อ่ะไม่ยอมเข้า อ่ะเข้าเลย อีกรอบหนึ่ง เก็บกวาดอาหารแล้วก็ ทำบะหมี่ของโปรดนะครับ ระหว่างนั้นก็ให้แมรี่ออกกำลังไปนะครับ อ่ะแมรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคแมรี่ได้ยี่สิบห้านะ อ่ะเข้าห้องน้ำก่อนแมรี่มา เก็บจานเข้าที่ ซิลเวอร์มาต่อยรอเลย แมรี่ก็ทานอาหารซะให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนซิลเวอร์เสร็จแล้วมา ทำความสะอาดซิงค์ล้างจานหน่อยแล้วกัน โอเคเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ กระสอบทรายว่างเอามานั่งเล่นเวทบอร์ดรอ โอเคมีใครมาโรบินแบงค์มาอีกแล้ว ติดใจอะไรบ้านนี้เนี่ย <laughs> ไม่เยี่ยมบ่อยจังเลย โอเคอะเดี๋ยวผมให้ ซิลเวอร์อาบน้ำรอเลยอย่างคล่องแคล่ว อารมณ์เยอะมากเลยนะครับอ่ะมาปวดเว็บบอร์ดรอ อ่ะเดี๋ยวรอแมรี่นะครับตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแมรี่ทำงานประจำวัน ต่อยแป๊บเดียวก็เลื่อนจะเลื่อนทักษะเลยนะ ทักษะแรกๆค่อนข้างจะเลื่อนขึ้นง่ายอยู่นะครับโอเคอ่ะ มาออกกำลังกัน เอาให้สุด อ่ะตอนนี้หลอดสังคมซิลเวอร์ต่ำมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่า ค่อยเพิ่มขึ้นแล้วกัน โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะนอนประมาณ ตีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเลื่อนเวลานอนไปอีกวันหนึ่งนะ อ่ะสี่ทุ่ม แต่ก็เหนื่อยจังเลยนะ โอเคระดับที่แปดแล้วนะซิลเวอร์ ทักษะเลื่อนขึ้นเร็วเพราะการอาบน้ำช่วยนะครับ ให้คล่องแคล่วนะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วกัน จะได้ไม่ต้อง ฝืนมากนะนอนเลยนอนเลย ยังไงมันก็จะ เพิ่มขึ้นเร็วอยู่นะครับ อ่ะไม่ต้องฝืนมากก็ได้ พอดีพอดี โอเคงานประจำวันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทั้งสองคนนะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงวันที่สองนะครับ พอไม่โดนเสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างจะเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำทานอาหารซะ ส่วนแมรี่ก็หยิบอาหารมาทานรอนะครับ แมรี่ยังออกกำลังกายไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่นะก็เลย อ่ะเดี๋ยวถึงช่วงแล้วค่อยเร่ง speed แล้วกัน โอเคอ่ะ อาบน้ำซะ อ่ะมาชกรอ อ่ะมาซ่อม มาใช้ห้องน้ำสักสามชั่วโมงของการทำงานนะครับวันที่สอง อ่ะมาเล่นคอมรอเหมือนเดิมครับแมรี่ อ๋อซิลเวอร์ผอมบางเลยนะทีนี้ สงสัยต้องมีเครื่องมันแบบ เครื่องออกกำลังนะเพื่อจะให้ มีกล้ามเนาะตอนนี้มันไม่มีกล้ามเลยนะก็ลีน ผอม <laughs> ผอมเพรียว โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็มีฮะอ่ะหนึ่งชั่วโมงการทำงานครับวันที่สองนะเตรียมตัวไปทำงานนะ โอเคสุขภาพดีว่าการซ้อมมวย กระสอบทรายอย่างต่อเนื่องนะครับ <laughs> โอเคป่ะทำงานได้ทั้งสองคน เอาละครับ เข้าสู่วันที่สองนะครับของการทำงานนะวันพฤหัสนะ ทุกอย่างราบรื่นนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะที่รอประสิทธิภาพนะครับเลื่อนขั้นแน่นอนนะครับ มาดูกันว่าเราจะเลื่อนเป็นตำแหน่งอะไรนะตอนนี้ โอเค ทำงานพร้อมกันก็ดีหน่อยนะครับเวลามันสคริปต์เร็ว โอเคครับอ่ะ โอ้โหเปลี่ยนชุดด้วยอย่างเด่นเลยนะครับตอนนี้มาดูข้อมูลกันนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนได้เลื่อนขั้นเป็นตัวนำโชคของทีมนะครับโอ้โหเป็นมาสคอตนั่นเองนะ อ่า ตอนนี้ได้ค่าแรงเพิ่มอีกสี่สิบสี่ชั่วซิมมูนะครับรวมเป็นหกสิบสี่ซิมมูนะครับต่อชั่วโมงนะ แล้วก็ได้โบนัสต่อไปนี้นะครับได้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบสองซิมมูนะครับแล้วก็ได้เสื้อผ้าใหม่นะเอาแน่นอนครับ ใส่ชุดเด่นขนาดนี้ก็ต้องเป็น นี่นะครับ <laughs> มาสคอตชุดนี้แน่นอนเลยนะอ่ะมาดูหน้าต่างการทำงานกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ ก็ได้ทั้งสองก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น ตัวนำโชคของทีมได้ ค่าแรงหกสิบสี่ซิมโมต่อชั่วโมงนะครับ ทำงาน อ๋อตอนนี้เปลี่ยนเวลาครับตอนนี้เป็น เที่ยงวันถึงหนึ่งทุ่มนะ อ่า ใช่เที่ยงวันถึงหนึ่งทุ่มนะครับทำงานวัน อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับหยุดวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ หลอดประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางนะทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้ก็คือทักษะไหวพริบระดับที่สามนะครับแล้วก็กำลังกายระดับที่สามนะเริ่มเยอะขึ้นทีละระดับนะงานประจำวันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับการออกกำลังนะ โอเค โอเคชุดเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับ อาชีพนักกีฬานะครับขั้นที่สองเลื่อนขึ้นขั้นที่สามนะ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe
Whoa!
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้
Oh, Jim Wibsey.
สวัสดีครับ
Nibara Watanini. Lamina Exine. Venosa Bus.
Squarble Tarbahe Farbina.
Lissarak.
All.